สวัสดีครับ มาพบกับจ๊อบพากิน Channel ในวันเกิด วันนี้วันเกิดของจ๊อบ 27 ธันวาคม เต็ม 26 ปีบริบูรณ์ วันเกิด เกิดแบบในช่วงของแบบใกล้ปีใหม่เลยอะ ก็เกิดตอน 9 โมงกว่าๆ 9 โมง 15 9 โมง 15 นี่ นี่ วันนี้พามากิน นี่ หม่าล่า เขาเรียกว่าหม่าล่า มีเป็นแบบ นี่ อันนี้เป็นแบบสาหร่าย อันนี้เห็ดนางรมหลวง แล้วก็เห็ดเบคอนพันเห็ดนางรมหลวง แล้วก็อันนี้เบคอนพันสาหร่าย อันนี้เป็นเห็ดเข็มทอง เบคอนพันเห็ดเข็มทอง อันนี้เบคอนพันบรอกโคลี แล้วก็มีเบคอนพันกระเจี๊ยบด้วย นี่ ผักแกล้มก็มี ผักแกล้มก็มี มะเขือกรอบ เป็นมะเขือม่วง สีม่วงๆ มีถั่วพู ถั่วพู แล้วก็มะเขือพวง หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ บักแข้งใช่ไหม มะเขือพวง <laughs> ไม่ใช่คนอีสานเขาเรียกมะเขือพวง <laughs> คนจังหวัดพิษณุโลก ก็มาแซ่บๆนำกัน วันเกิด 26 ปีแล้ว เอาอะไรก่อนดีนี่ นี่ อันนี้เบคอนพันสาหร่าย มะเขือม่วง มะเขือสีม่วง อันนี้เบคอนพันเห็ดเข็มทอง อุ้ย ร่วง แหม่ เกือบร่วงพื้นเลย แต่ไม่ร่วง <laughs> มะเขือเนี้ย จากคนรู้จัก ปลอดสารพิษ เบคอนพันห่อสาหร่าย เบคอนพันเห็ด อันนี้เบคอนพันสาหร่าย ถั่วพู ถ่ายตอนกลางคืนละ มืด มันก็จะแสงแบบสลัวสลัวหน่อย เปิดแฟลชไฟโทรศัพท์ข้างหน้าเลย เบคอนพันเห็ด พัน ไม่ใช่เห็บ เห็ดนางรมหลวง มะเขือพวง ชอบกินมะเขือพวง อันนี้เบคอนพันบรอกโคลี มะเขือม่วง ลูกใหญ่ กรอบ กินไปต้องระวังหนอนไป <laughs> เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เจอหนอน เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เอ้ย ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว เบคอนพันเห็ดนางรมหลวง ถั่วพู อันนี้เบคอนพันสาหร่าย มะเขือพวง กรอบ เบคอนพันบรอกโคลี มะเขือกรอบกรอบ เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เป็นคนชอบกินมะเขือ อร่อย ดอกใหญ่ๆ เลย บรอกโคลี เห็ดเข็ม เอ้ย เบคอนพันบรอกโคลี ถั่วพูนี่ก็ชอบกิน อร่อย กินสาหร่ายมั่ง เบคอนพันสาหร่าย ลูกใหญ่ มะเขือลูกใหญ่ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ ไม่ใช่กระเจี๊ยบแดงนะ กระเจี๊ยบเฉยๆ เบคอนพันกระเจี๊ยบ เป็นยังไง กิน ชิมดูรสชาติเป็นยังไง มะเขือพวง บักแข้ง สาหร่าย เมื่อกี้ไม่ได้ดูหนอน กินไปทั้งลูกเลย <laughs> กินหนอนไปด้วย โปรตีน <laughs> อันนี้เบคอนพันเห็ดนางรมหลวง เห็ดนางรมหลวงก็ชอบกินอร่อย มันมีเห็ดอะไรนะ เห็ดชิเมจิ หมักแข้ง วันเกิดวันนี้ <laughs> เต็ม 26 เฮ้ย ยังหน้าตาเด็กไหม คือมีคนบอกว่า คนรู้จักเขาบอกว่า คือคุยกับแม่จ๊อบอะ บอกว่าลูกแกเนี่ย ลูกเธอเนี่ย หน้าเด็กกันทุกคนเลย มีสามคน จ๊อบเป็นคนที่สาม คนโตก็ผู้ชาย 43 แล้วคนโตอ่ะ คนกลางก็จะ 40 แล้ว คนเล็กที่เพิ่ง 26 <laughs> คนเล็กเพิ่ง 26 เขาเรียกลูกหลง มาทีหลัง ลูกหลง ลูกหลง จะหมดละ กระเจี๊ยบเขียว เขาเรียกกระเจี๊ยบ มะเขือพวง กรอบดี ลูกใหญ่ เขาเรียกมะเขืออะไรอะ มะเขือตอแหล แม่บอกว่าเขาเรียกมะเขือตอแหล <laughs> กรอบ สาหร่าย ไม่ใช่สาหร่ายพวงองุ่นนะ ไม่เคยกินนะ สาหร่ายพวงองุ่นมันรสชาติยังไง อร่อยไหม เขาบอกว่าจิ้มอะไรนะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ ถั่วพู จะหมดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องจ๊อบพากิน Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่อ่ะ 176 คน เบคอนพันบรอกโคลี มะเขือกรอบ สีม่วง เบคอนพันเห็ดนางรมหลวง อิ่มแทนข้าวเลย ถ้ากินข้าวอีกนะ โห ท้องป่องเป็นอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ อิ่ม น้ำหนักตั้ง 75 โลละ อ้วนมากวันนี้ เวพุง ไม่ไหว <laughs> ก็หม่าล่านี่ก็ซื้อมากินในวันเกิดนี่แหละ ซื้อมา เขาขายไม้ละ 10 บาท แต่นี้เอาไม้ออก ขายไม้ละ 10 บาท เมื่อก่อน 10 ไม้อ่ะ เขาจะแถมไม้หนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่แถมละ ตอนนี้เขา 10 ไม้เขาก็ไม่แถมแล้ว เขาก็ให้เท่า คือเขาเปลี่ยนใหม่ละ เปลี่ยน เขาไม่แถมละ กรอบ อันนี้กระเจี๊ยบ มะเขือกรอบมาก หมดพอดี หม่าล่าหมด ผักก็หมด พอดีเลย ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป ครั้งต่อไป ไม่รู้วันไหน สวัสดีครับ